Monster Paradise ตอนที่ 257 รังของอสูรแสงดาว ด้านใต้ทะเลสาบ แกแน่ใจนะ แม้ว่าหลินฮวงจะเชื่อเจ้าแดง แต่เขาจำได้ว่าอสูรแสงดาวไม่ใช่ monster ที่อาศัยอยู่ในน้ำ เจ้าแดงเข้าใจข้อสงสัยของหลินฮวงทันที และเขียนบนพื้นอีกครั้ง มีพื้นที่ที่แยกตัวออกจากน้ำอยู่ด้านใต้ทะเลสาบ พร้อมกับมีอสูรแสงดาวจำนวนมากอาศัยอยู่ในนั้น พื้นที่แยก อสูรแสงดาวจำนวนมาก ดวงตาของหลินฮวงสว่างขึ้นเมื่อได้ยิน รอเดี๋ยวให้ฉันแปลงร่างก่อน และแกค่อยพาฉันไปที่นั่น หลินฮวงเปลี่ยนตัวเองเป็นวิญญาณด้วยการ์ดแปลงร่างเฉพาะ และดำตามเจ้าแดงลงไปในทะเลสาบ เจ้าแดงเป็นคนนำขณะที่หลินฮวงตามหลังมันด้วยร่างวิญญาณ น้ำในทะเลสาบใสและหลินฮวงก็สามารถเห็นปลาสีเงินจำนวนมากรวมถึง monster น้ำได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม พวกมันกลับหนีไปเมื่อเห็นเจ้าแดง ไม่มีตัวไหนที่กล้าเข้ามาใกล้ แม้ว่า monster จะมีหลากหลายชนิด เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้ พวกมันก็จะสัมผัสได้ว่าเจ้าแดงเป็น monster กลายพันธุ์สองครั้ง กลิ่นอายดังกล่าวได้สร้างความหวาดกลัวให้พวกมัน แต่ทำให้หลินฮวงรู้สึกสบาย หลังจากที่ดำดิ่งลงไปอยู่ครึ่งชั่วโมง ในที่สุดเจ้าแดงก็หยุดและชี้ไปข้างหน้า หลินฮวงว่ายไปอีกสักพัก และสังเกตเห็นพื้นที่แปลกๆไม่ไกลตรงหน้า หากไม่ได้มองมันใกล้ๆ มันก็ยากที่จะบอกว่าบริเวณนี้ดูแปลกๆ มันราวกับมีกระจกหนากำลังลอยอยู่ในน้ำ หากเจ้าแดงไม่บอกเขา เขาอาจจะพลาดสถานที่นี้ไป หลังจากที่สังเกตอยู่ด้านนอก หลินฮวงก็จิ้มนิ้วหนึ่งเข้าไปในพื้นที่นั้น เนื่องจากไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจึงเข้าไปในพื้นที่นั้นตามด้วยเจ้าแดง หลินฮวงตกใจกับสิ่งที่เขากำลังเห็น เพราะเขาคิดว่ามันเชื่อมต่อกับใต้ดินหรือถ้ำอะไรทำนองนั้น แต่ทว่ามันกลับเป็นพื้นที่กว้างขวางที่มีท้องฟ้า และแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ มีพืชพันธุ์เขียวชอุ่มอยู่บนพื้น มันราวกับทุ่งโล่ง เขาไม่อาจเห็นจุดสิ้นสุดของทุ่งกว้างได้เลย เพียงเมื่อหลินฮวงกำลังคิดว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่ของจริง กลิ่นหอมของหญ้าและดอกไม้ก็แตะจมูกเขา ซึ่งทำให้เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขากำลังเห็นไม่ใช่ภาพลวงตา เจ้าแดง แกพบอสูรแสงดาวที่นี่ หลินฮวงอดจะถามไม่ได้ เขาไม่อาจเห็นอะไรทั้งนั้น แน่นอน มันอาจเป็นเพราะพื้นที่นี้ใหญ่เกินไป เจ้าแดงนำกระดาษเขียนออกมาจากแหวนเก็บของและเขียนด้วย เจ้าแดงนำกระดาษเขียนออกมาจากแหวนเก็บของและเขียนด้วยเถาวัลย์มัน ขอรับ ข้าเห็นพวกมันหลายตัว และแจ้งให้นายท่านทราบทันที หลินฮวงเตรียมกระดานเขียนเอาไว้ในแหวนเก็บของโดยเฉพาะสำหรับเจ้าแดงเมื่อเขาอยู่ในเมืองอุกกาบาต แหวนเก็บของสามารถเปิดใช้งานได้ด้วยพลังชีวิต และแม้กระทั่งถูกใช้ได้โดย monster พวกมันอยู่ไหน พาฉันไปที่นั่น หลินฮวงต้องการจะเห็นพวกมันด้วยตัวเองก่อนที่จะวางแผนต่อไป เมื่ออยู่ที่ทุ่งกว้าง เจ้าแดงก็หดขนาดตัวมันจนเหลือเท่านิ้วโป้ง จนยากจะสังเกตเห็น ขณะที่หลินฮวงดำดิน และตามหลังมันไปยังพื้นที่ที่อสูรแสงดาวรวมตัวกัน ในเวลาไม่ถึง10 นาที เจ้าแดงก็พาหลินฮวงไปยังจุดหมายของพวกเขา หลินฮวงที่กำลังซ่อนตัวอยู่ใต้ดินตกใจกับสิ่งที่เขาเห็นบนพื้น เพราะมันมีอสูรแสงดาวอย่างน้อย 300 ตัวในพื้นที่นี้ มีมากกว่า 10 ตัวที่มีสีและขนาดซึ่งแตกต่างไปจากอสูรแสงดาวทั่วไป เห็นได้ชัดว่าพวกมันต้องกลายพันธุ์มาแล้วครั้งหนึ่ง นอกจากอสูรแสงดาว มันยังมีสิ่งอื่นที่ดึงดูดความสนใจเขา มีหินยักษ์สีดำสูงถึง 10 เมตร รูปทรงมันดูไม่เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มันกลับดูเหมือนสิ่งของจากที่ไหนสักแห่ง หลินฮวงรู้สึกว่าการคงอยู่ของอสูรแสงดาวต้องเกี่ยวข้องกับหินสีดำ ฉันต้องออกไปเดี๋ยวนี้ ที่นี่มีอสูรแสงดาวมากเกินไป หากฉันลงมือฉันจะต้องตายอย่างแน่นอน อสูรแสงดาวเหล่านี้ล้วนอยู่ในระดับทองขั้น 3 ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีมากกว่า 10 ที่กลายพันธุ์หนึ่งครั้ง ด้วยความเร็วการโจมตีของพวกมัน แม้กระทั่งไปก็ยังไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้ และบางทีมอนสเตอร์อัญเชิญทั้งหมดของฉันก็ยังไม่พอที่จะสู้กับพวกมัน เมื่อคิดถึงปัญหา หลินฮวงก็ตัดสินใจที่จะเรียกเจ้าแดงกลับเป็นการ์ดและจากไปอย่างเงียบๆ เมื่อพวกเขามาถึงด้านบนทะเลสาบ หลินฮวงก็อัญเชิญเจ้าแดงอีกครั้ง มีพวกมันมากเกินไป ฉันไม่อาจโจมตีได้ และนอกจากนี้ แม้จะมีพวกมันตนใดออกห่างจากกลุ่ม พวกเราก็ยังไม่อาจโจมตีในรังได้ เพราะข้างในมันเงียบเกินไป ไม่มีพลังอื่นใดในรังเลย ดังนั้นหากเราโจมตี คลื่นพลังจากการโจมตีของเราจะกระตุ้นพวกมัน และจากนั้นเราก็จะถูกลุมฆ่า หลินฮวงกล่าว ดูเหมือนว่าเราต้องรอให้พวกมันออกมา และหาอาหารจากนั้นเราก็จะสามารถฆ่าพวกมันได้จากด้านนอก พวกเราสามารถล่อพวกมันออกมาได้ เจ้าแดงหยิบกระดานเขียนออกมาอีกครั้งและเขียน ล่อ หลินฮวงตกตะลึงกับคำแนะนำ นั่นเป็นความคิดที่ดี มันดีกว่าที่จะรอพวกมัน เราสามารถใช้ปีศาจตัวตลกเพื่อล่อพวกมันออกมาได้ เจ้าแดงเขียนอีกครั้ง หลังจากที่ลบสิ่งที่มันเขียนก่อนหน้า ใช่ สุดยอด ปีศาจตัวตลกสามารถควบคุมอสูรแสงดาวกลายพันธุ์ได้ และนำมันออกมาจากรัง จากนั้นเราก็จะฆ่ามันและรับเมล็ดพันธุ์ชีวิตไปเงียบๆ หลินฮวงวาดฝัน หลังจากที่ยืนยันแผนการ หลินฮวงก็กล่าวพูดคุยกับเจ้าแดง หลังจากนั้นเขาก็เตรียมพร้อมที่จะดำเนินแผนการ เพื่อที่จะหลบผลกระทบต่อกองกำลังอื่นในรัง หลินฮวงจึงอัญเชิญปีศาจตัวตลกมาก่อนที่จะกระโดดไปในทะเลสาบ หลังจากที่สรุปให้มันฟัง เขาก็เปลี่ยนตัวเขาเป็นวิญญาณอีกครั้ง และดำไปในน้ำพร้อมกับเจ้าแดงและปีศาจตัวตลก ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงด้านล่างของทะเลสาบ และเข้าไปในพื้นที่แยก เมื่อพวกเขาเข้าไป ปีศาจตัวตลกก็ย่อตัวจนเหลือขนาดเท่าฝ่ามือ พวกเขามาถึงพื้นที่ที่อสูรแสงดาวรวมตัวกันอยู่ในทันที อย่างไรก็ตาม หลินฮวงกลับตกใจอีกครั้งเมื่อพวกเขามาถึง อสูรแสงดาวทั้งหมดกลับยืนอยู่ทั้งสี่ด้านรวมถึงพวกที่กลายพันธุ์ พวกมันดูเหมือนกับกำลังสรรเสริญบูชา เมื่อมองไปทิศทางเดียวกันกับพวกมัน หลินฮวงก็สังเกตเห็นมอนสเตอร์อีกตัวที่กำลังยืนอยู่ด้านบนหินยักษ์สีดำ มอนสเตอร์ตนนี้แตกต่างจากอสูรแสงดาวตนอื่นด้วยขนาดและรูปลักษณ์ที่ต่างออกไป เธอดูเหมือนมนุษย์หญิงที่สวมเกราะเงิน มีหมวกโลหะที่ปกคลุมทั่วผมเธอ บนใบหน้าเธอมีหน้ากากสองสี สีแดงบนฝั่งซ้ายและสีฟ้าบนฝั่งขวา บนหน้าเธอไม่มีอะไรเลย ไม่แม้กระทั่งดวงตาและร่างกายเธอก็ยาว เธอสูงประมาณ 2.5 เมตร เธอไม่ได้ดูผิดแปลกด้วยขนาดร่างกายที่พอเหมาะกับส่วนสูงเธอ ที่ด้านหลังของชุดเกราะเธอมีปีก6ข้างที่ดูราวกับมีดสีทอง6เล่ม นอกจากปีก เธอกำลังถือหอกสีม่วงบนมือขวาซึ่งดูเหมือนจะเป็นอาวุธหลักเธอ อสูรแสงดาวตนนี้ควรจะผ่านการกลายพันธุ์2ครั้งแล้ว หลินฮวงคาดเดา Monster Paradise ตอนที่ 258 พลังของมอนสเตอร์เกราะเงิน แม้ว่าหลินฮวงจะมีความคิดเรื่องมอนสเตอร์ที่ยืนบนหินดำ แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจเต็มที่ มอนสเตอร์อสูรแสงดาวหาได้ยาก และจำนวนของพวกมันก็มีจำกัด ผ่านไปหลายร้อยปี พวกมันเคยถูกพบเห็นเพียง 10 ครั้งในทั่วทั้งเขต 7 ก่อนหน้าหลินฮวงไม่มีใครในเขต 7 ที่เคยพบอสูรแสงดาวกลายพันธุ์ ไม่ต้องพูดถึงตัวที่กลายพันธุ์2ครั้ง พวกมันไม่อาจพบได้ในสารานุกรมมอนสเตอร์ใด ไม่มีเอกสารเกี่ยวกับอสูรแสงดาวกลายพันธุ์2ครั้งเลย ดังนั้นหลินฮวงจึงไม่สามารถระบุได้ว่ามอนสเตอร์เกราะเงินคืออสูรแสงดาวที่กลายพันธุ์ หรือมอนสเตอร์อื่นที่อาศัยอยู่ร่วมกับอสูรแสงดาว ในโลกมอนสเตอร์มีมอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นอกจากมอนสเตอร์ประเภทเดียวกันแล้ว มันยังมีมอนสเตอร์หลายประเภทที่อยู่ร่วมกัน พวกมันสามารถพึ่งพาประโยชน์จากกันและกันโดยไม่มีข้อขัดแย้ง ภายใต้สถานการณ์เช่นนั้น มันเป็นเรื่องปกติสำหรับมอนสเตอร์ที่จะอยู่ร่วมกัน แม้ว่าอสูรแสงดาวหลายตัวกำลังจะบูชามอนสเตอร์ตัวนี้ มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะระบุว่านี่คืออสูรแสงดาวกลายพันธุ์2ครั้ง มันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นที่มีความสามารถทำให้อสูรแสงดาวเชื่อฟัง หากเจ้าแดงอยู่ในระดับทองขั้น3 มันก็ง่ายที่จะทำเช่นนั้น ตราบเท่าที่มันกระจายปรสิตไปในร่างของอสูรแสงดาว หลินฮวงจึงตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงอย่างไม่มั่นใจ มันคงจะโชคดีหากสิ่งมีชีวิตนั่นคืออสูรแสงดาว และหากไม่ใช่ มอนสเตอร์ตัวนี้ก็ดูเหมือนจะทรงพลังกว่าตัวอื่น เมล็ดพันธุ์ชีวิตที่เขาได้รับจากการฆ่ามอนสเตอร์ก็ต้องทรงพลังไปด้วย หลังจากที่คิดได้ หลินฮวงก็ตัดสินใจและโดยไม่ได้พูดอะไร เขาหันไปมองปีศาจตัวตลกที่อยู่ในร่างตุ๊กตาขนาดเท่าฝ่ามือ และชี้ไปยังมอนสเตอร์เกราะเงินที่ยืนอยู่ด้านบนหิน ปีศาจตัวตลกเข้าใจ สิ่งที่หลินฮวงสื่อ และภายในวินาทีต่อมา หน้ากากขนาดเล็กก็ปรากฏในมือมันพร้อมกับนำมาสวมบนหน้ามัน ทันใดนั้นปีกบนหลังของมอนสเตอร์เกราะเงินก็สั่นไหว และบินขึ้นไปในท้องฟ้า มันพุ่งออกมาจากประตูทางเข้าด้วยแสงสีเงินรอบตัวมัน เหล่าอสูรแสงดาวที่กำลังบูชาตื่นตระหนก แต่ก็ไม่มีตัวใดที่กล้าจะไล่ตามมันไป หลินฮวงรีบตามมันออกไปพร้อมกับเจ้าแดงและปีศาจตัวตลกที่ทางออกมิติบรรพกาล ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงด้านบนของทะเลสาบหลังจากที่ออกจากมิติ และว่ายขึ้นฝั่ง มอนสเตอร์เกราะเงินลอยอยู่ในอากาศ มองลงมาที่หลินฮวงและมอนสเตอร์อัญเชิญทั้งสองของเขา เมื่อหลินฮวงมาถึงฝั่ง เขาก็กลับเป็นร่างมนุษย์ ขณะที่ปีศาจตัวตลกกลับเป็นร่างเดิม ส่วนเจ้าแดงก็ออกมาจากแขนเสื้อเขา ตัวตลกนำมอนสเตอร์ลงมา เมื่อหลินฮวงพูด ดาบระดับทองก็ถูกเรียกมาในมือเขา ภายใต้การควบคุมของปีศาจตัวตลก มอนสเตอร์เกราะเงินค่อยๆล่อนลงมา และยืนอยู่ริมทะเลสาบห่างจากหลินฮวงไม่ถึง 5 เมตร นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นมอนสเตอร์ตัวนั้นในระยะประชิด มันสูงถึง 2.5 เมตร ด้วยเกราะเงินที่ปกคลุมร่างมัน นอกจากข้อต่อแล้ว ไม่มีช่องว่างใดเลย เกราะดูเหมือนจะติดกับผิวหนังมันซึ่งครอบคลุมทุกส่วนของร่างกาย หน้ากากของมันมีสีแดงและสีฟ้าอย่างละครึ่ง แม้ว่าจะไม่มีอะไรบนใบหน้ามัน หลินฮวงก็สามารถรู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องมองเขา หลังจากที่สังเกตอย่างใกล้ชิด หลินฮวงก็ขมวดคิ้วเพราะเขาไม่อาจหาช่องโหว่ที่จะโจมตีได้ เกราะนั้นสมบูรณ์แบบ มันรู้สึกราวกับมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายทำมาจากเกราะเหล็ก แม้กระทั่งหลินฮวงก็ยังไม่แน่ใจในความสามารถของตัวเขา ดูเหมือนว่าฉันจะต้องลองใช้ดาบเพลิงคลั่ง หลินฮวงเก็บดาบและก้าวถอยหลังไป 10 เมตร ในไม่ช้าดวงตาเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด และปีกวิญญาณโลหิตทั้งสี่ก็งอกจากแผ่นหลังเขา หลังจากที่ใส่พลังชีวิตทั้งหนึ่งกงล้อไปในปีก ประกายสีทองบนปีกก็เริ่มเผาไหม้และเปลี่ยนมันเป็นดาบ วินาทีต่อมา หลินฮวงก็กระโดดไปด้านหน้ามอนสเตอร์ และด้วยความช่วยเหลือของขอบเขตดาบขั้นสอง เขาพุ่งใส่หัวใจของมอนสเตอร์ด้วยผานโลกา มันดูราวกับดาวหางที่ถูกยิง แต่เพียงเมื่อดาบมาถึงทรวงอกมอนสเตอร์ แสงสีม่วงก็สว่างวูบ ตึ้ง มันปะทะกับดาบของหลินฮวง โดยไม่รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ประกายสีทองของผานโลกาได้กระเด็นออกจากปลายดาบ แต่ทว่าพลังอันรุนแรงก็ยังถูกส่งมาจากปลายดาบ หลังจากที่ประกายสีทองระเบิด หลินฮวงก็ลอยกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้หนามากกว่า10ต้น หลินฮวงกระอักเลือด เขาไม่ได้บาดเจ็บสาหัส แต่อวัยวะเขากลับได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตาม ด้วยร่างกายที่ถึกทน บาดแผลเช่นนี้จึงไม่ส่งผลต่อพลังการต่อสู้ของเขา เขาค่อยๆยืนขึ้น และมองมอนสเตอร์เกราะเงินด้วยคิ้วที่ขมวดแน่น เมื่อเขาโจมตีโดยใช้ผานโลกา มอนสเตอร์ตัวนั้นกลับไม่ได้ขยับเลย มันยังคงยืนอยู่บนพื้นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้ว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้นเร็ว แต่หลินฮวงก็รู้ว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นได้ใช้หอกเพื่อปกป้องมัน ขณะที่ยังยืนนิ่ง มันยังอยู่ในตำแหน่งเดิมที่หลินฮวงได้ปะทะกับมัน มันสามารถทำลายการควบคุมของปีศาจตัวตลกได้ หลินฮวงตกใจ นั่นไม่ใช่ข่าวดีเลย เจ้าแดงดูเหมือนจะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ และออกมาจากแขนเสื้อหลินฮวง พร้อมกับเขียนลงบนกระดานเขียน มันไม่ได้ทำลายการควบคุมของปีศาจตัวตลก มันเพียงเร่งพลังเพื่อที่จะทำให้เธอขยับได้ชั่วคราว แต่ทว่ายิ่งมันสามารถทำลายได้มาก มันก็ยิ่งมีภูมิคุ้มกันต่อการควบคุมมาก นายท่าน ท่านต้องใช้การโจมตีที่ทรงพลังที่สุดใส่เธอ หรือมิฉะนั้นมันจะทำลายการควบคุมของปีศาจตัวตลกได้ในไม่ช้า เมื่อเจ้าแดงกำลังอธิบายให้หลินฮวง ปีศาจตัวตลกก็สามารถบังคับให้ monster ก่อเงินทิ้งหอกม่วงได้ และเตะมันไปด้านข้าง มันดูเหมือนจะพลาดช่วงเวลาก่อนหน้าที่มันสามารถทำลายการควบคุมได้ชั่วขณะ monster ตัวนี้ทรงพลังมาก ตราบเท่าที่คนหรือ monster ไม่ได้ระดับสูงกว่า ปีศาจตัวตลกจะสามารถควบคุมได้โดยสมบูรณ์ แต่ทว่า monster ตนนี้กลับมีระดับเดียวกับปีศาจตัวตลก และมันสามารถทำลายการควบคุมได้ หลินฮวงมองไปที่ monster ด้วยแรงปรารถนา เพราะเขารู้ว่ายิ่ง monster ทรงพลังมากแค่ไหน เมล็ดพันธุ์ชีวิตที่เขาจะได้รับก็ยิ่งทรงพลังมากไปเท่านั้น ผานโลกาคือทักษะที่ทรงพลังที่สุดของฉัน แต่มันกลับสามารถป้องกันได้ง่ายๆ โดยปราศจากหอก มันก็ยังสามารถป้องกันได้ด้วยแขนทั้งสองข้างของมัน ครั้งนี้ฉันจะใส่พลังชีวิตสองกงล้อ ฉันไม่เชื่อว่าฉันจะไม่สามารถฆ่ามันได้